อ่า อ่าสวัสดีครับ หลังจากที่เอ่อเรียนเอ่อที่อบรม เอ่ออยู่วันที่สองครับ อบรมยังไม่เสร็จ ว่าจะ ให้มันให้หนอนมันคลิกโต๊ะยังไง ผมเพิ่ง อันนี้ ทำเสร็จเมื่อกี้ครับ แต่ตัวนี้จะพาทำใหม่ครับ เริ่มจากอ่าตัวนี้ผมเอาโต๊ะมาไว้ให้หนอนมัน อ่า ให้โต๊ะมันตรงกับหนอนนะครับ เริ่มแรกนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ ลอง run ดูนะครับอ่า control กด P เฉยๆครับแล้วไปครับ นี่มันไม่หายนะครับ ยังไม่หายครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้เรากด Shift A นะครับเพื่อ add cube นะครับ add cube มาครับ คลิกซ้ายครับอ่า มันก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับให้เรามา อยู่ตรง property ตรงนี้ครับ อ่า property ตรงนี้ครับ ครับ นี่ครับ property อ่ามันจะเป็นได้ตัวนี้มา ให้เรากดเลือกวัตถุตรงนี้นะครับ ตรง cube ที่เรา ทำการ add มาเมื่อกี้นะครับ
อ๋อเก็บ
เราให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ตรง object นะครับ
อันนี้แก้อันนี้อันนี้ไม่เอาแล้ว จะเอา
ให้เรามาเลือกตรง type ตรงนี้นะครับ ตรง display ตรง type จาก texture เปลี่ยนเป็นโหมด Y อ่าปั๊บอ่าครับนี่ครับ สังเกตว่ามัน อ่า เป็น อันนี้หายไปครับ เป็นแต่เส้นนะครับ อ่าครับ ต่อ ต่อ
เอาถอด
ต่อเลยนะครับ
เต้เต้เต้ถอดลูกกู
อ่าหลังจากที่เราเลือกตรง display เป็นโหมด
เสียบไม่ได้
Y นะครับจะเป็นอย่างนี้เราให้เรา
อะไรนะ
ซูมเข้ามาครับ
เสียบใกล้กันอันนี้มันยัดเข้าไม่ได้
ผมจะกด เจ็ด นะครับอ่า
ไม่
เลื่อนตัวนี้มาให้มันให้สี่เหลี่ยมนี้มันคุมหนอนนะครับผมจะกด S เพื่อสเกลให้มันออกมาครับอ่าตัวนี้ สเกล กด S แล้วก็ X
อันตรายที่ติ่งไม่เสียบปลั๊ก
ครับแล้วก็จับให้มันตรงนะครับ ผมจะกดดูนะครับว่าอ่า มันคุมหนอนได้หรือเปล่า ไม่คุมหนอนผมก็จับมา อ่าโอเคละ อ่าต่อจากนี้ก็ คลิกตรง คลิกตรงกล่องแล้วก็มา กด Shift เพื่อเลือกวัตถุ คลิกตรงตัวหนอนให้เป็นอย่างนี้ครับกด Ctrl P นะเพื่อให้ เราคลิก Object ถ้าเราได้แล้วถ้าเรากดหนอนอย่างนี้กล่องจะไปด้วยนะครับ แต่กระดูกไม่ไปด้วยครับนี่ครับ กระดูกครับเป็นตัวพาเคลื่อนที่ครับ ตรงนี้ครับ ไปด้วยกันหมดแปลว่าโอเค หลังจากนี้ให้เรามาคลิกตรง กล่องนะครับ เราให้มาตรงนี้ครับ property คลิก add game ตั้งค่าดังนี้ครับ ตั้งค่าว่า player เปลี่ยนตัวนี้คือชื่อนะครับ กด enter มา ต่อไปครับคือการตั้งค่าโต๊ะครับเดี๋ยวเราจะ ลองมาอันนี้ก่อนนะครับกด Control T อ่ะมัน เป็นอย่างนี้อ่าไม่เป็นไรครับ ตัวนี้ถ้าเรากด run มามันยังเห็นอยู่ครับ
อ้าว ยังไง
เห็นตอนนี้ให้เราตั้งค่าตรง ให้เรามาตรงนี้ครับ
ฟิสิกส์
ตรงฟิสิกส์นะครับเลือกตรงฟิสิกส์ อ่ามาตรงนี้ครับ เราให้เรามากดตรงนี้ครับ in invisible ครับคือให้มันหายไปครับอ่า คลิก ซ้ายครั้งหนึ่งอ่าเวลาเรา run ปั๊บอ่าไม่เห็นแล้วครับ แล้วเราก็ลองวิ่ง อ่ายังไม่หายนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาตั้งค่าตรง table นะครับ อ่าคลิกเลือกตรง table นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เรามา อ่า add property ก่อนครับ จะ ตั้งชื่อว่า table นะครับ อ่าแล้วก็ โค้ดเป็น integer นะครับ เรามาตั้งค่าตรงนี้ครับ ตรง sensor ให้เราคลิก
ครบแล้วหรอบ่
add
ฮะ
ครบแล้วหรอบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คลิก add เป็น near นะครับ near แปลว่าใกล้ครับ แล้วก็นี้ and ตัวนี้เป็น edit object ครับ อ่าเริ่มจากตรงนี้ครับ ตรงนี้ near property ให้เราตั้งว่า player
ระวังเสียหาย
เฮ้ย
player ตรงกล่องที่เรา
เต้ เอาเหมือนหูฟังกูไปเหมือนกันเอากูเดียว
ตั้งเมื่อกี้ครับ นี่ครับ นี่คลิกเลือก
เอาอีกแล้วอ่ะ
เออแม่ง
กล้องนะครับ player
นี่มันเจ๊งแล้วอ่ะวะเนี่ย
เออไม่ทำอะไรวะกูไปทำอะไรวะกูทำมันตอบ
copy ก็ได้ครับ เออ ว่าถ้าตัวนี้ถ้า near นี้มัน
ลวงหรือเขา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 เหยียบแจกมันเมื่อกี้
มันใกล้ใกล้ตัวนี้นะครับ ตรง player ใกล้ตัวนี้นะครับ
ฟังดีเรียกว่าให้มันตึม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 
เรามา
แม่งซื้อมาสามร้อย
เชื่อม เอาตัวนี้เป็น end object นะครับอ่า มันก็จะ end object คือจบวัตถุนะครับอ่าลองรันใหม่นะครับปั๊บอ่า มัน มีปัญหานิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ เรามาเลือกมุมก่อนครับอ่า P ครับ อืม ไปครับ
ไฟเออเอาสิบร้อยมา
อ่า อ่าทำไมยังไม่หายครับ
อย่างง้อบาดนี่
เดี๋ยว
เปิดไปยังนี่
ดูก่อนนะครับ
เวอร์
นี่ เปิดไปยัง
เวอร์เพลงกับไผ่
อ่า มีปัญหาแล้วนะครับ
หมอหนึ่งกำลังอัดหมอหนึ่งกำลังเปิด
ไอ้เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ โอ้ย ไม่เฮ็ดหยังวะ
end object
โอ้ชิบหายเลย
หมอหนึ่งกำลังอัดไป
player
โอ้
A
โอ้โหโอ้โห
อ่า player
แต่ว่าอันเปิดมันมัน มันอันเก่านะมันรีเซ็ตอันเก่านะ
เออ
อ่ามีปัญหาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับแก้ไขได้แล้วนะครับ อ่าหลังจากที่เราตั้งค่าตรงบล็อกนี้แล้วครับ player ตัวนี้ก็ คอนตัวนี้ อ่าผมจะลองลบออกดูก่อนนะครับ อ่า อ่าตัวนี้ว่างเปล่านะครับ อ่านะครับแป๊บหนึ่งคอมค้างนะครับอ่าโอเคครับ
เต้เต้
เราจะมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ตั้งตรงนี้อ่าเราก็ add เข้ามา near and edit object อันนี้เป็น end object อ่าครับ แล้วผูกกันนะครับ เราลองกด อ่า อ่าเมื่อกี้หายแล้วนะครับ ตัวนี้ทำไมมันถึงเห็นนะครับ มา หายนะครับตรงนี้ค่าเหมือนเดิมครับ จะกด action หาย
เอาอีกละ
แปลว่าเราตัวนี้เราจะต้องมาตั้งค่าเป็น static ก่อนนะครับ ตั้งค่าเป็น static static แล้วก็คลิกตรง action แล้วก็ invisible กดคลิก เวลากด play จะหายนะครับ ถ้าเราไม่กดตัวนี้มันก็ไม่หายนะครับ กดปั๊บ หาย นี่เราตั้งค่าเสร็จแล้วตัวนี้เราไม่ตั้งค่านะครับ ลองดูครับกด play ตัวนี้หาย นี่ยังไม่หายเรามาตั้งค่าครับ อืม ตรง logic นี้เป็น near เอ่อ near and แล้วก็ edit object แล้วก็เชื่อมครับ ตัวนี้เราต้อง player
ยิงจ้างยิง
player
ยิง
อ่าอ่าลองกด play ดูนะครับ
เจ๊
อ่า
จ้าง
ตัวนี้หายครับ ตัวนี้ไม่หาย ลบตัวนี้ออก
กล้อง
อ่า
กล้อง ได้กล้อง
อ่า
ฮะ
กล่องหายครับ แต่ตัวนี้ ไม่หาย
เป็นไผอะ
เราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ convert and ก็ edit object ครับ อืม
แต่ตอนนี้ทำทำยังไงให้มันอยู่ไหน
end object
อ่าศูนย์ดิ เข้ากล้องก่อน เออ
มันผมรู้สึกว่า น่าจะติดบั๊กหรือติดอะไรครับ
ทำให้มัน มันเด้งขึ้นอย่างนี้ต้องจัดท่าทางบอก
ต้องจัด
อืม
ต้องไปโหมดแอนิเมชันแล้วก็จัด
นี่เดี๋ยวพวกนี้เหรอ
อ่ะ
ก็นี่ไง
ก็
เดี๋ยว
พวกนี้มันจะลิงก์มาใช่ไหม
น่าจะประมาณนี้ครับ
จะศึกษาเรื่องนี้ใช่ไหม
ผมจะลองตั้งตัวนี้เป็น
พวกนี้มันจะลิงก์ใช่ไหม
นี่คืออย่างนี้นะ
transition เมื่อกี้เนี่ยแปลว่าใกล้ครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแต่ว่ามึงจะจัดอะไรมึงตาม
ใกล้ก็จะนี้ตัวนี้ลองตั้งเป็น con ตรง table ตั้งเป็น transition
แอนิเมชันว่ามึงจัดเนี่ย key แรกเนี่ยตรงตรง key ที่หนึ่ง
transition กด P ดูครับ นี่ไม่หายครับ
เออ มึงมึงให้มันเล็กขนาดนี้ใช่ไหม แล้วมึงบันทึกมาตรง
ไม่ไม่เป็นไรครับถือว่า
frame ที่อะไรไปตรงไหนตรง ที่มันใกล้ๆกันเลยประมาณห้าให้มันให้มันใหญ่ขนาดนี้
เรา
เออแล้วมันก็บันทึกเป็นนี่ อันนี้มึงตั้งชื่อว่าเป็นชื่อ action scene start อะไรนี่ใช่ไหม แล้วก็มาที่ เออ game logic เพราะว่ามึงคลิกอันนี้แล้ว มึงจะทำให้นี้มันขยับได้มึงก็
ถือว่าน่าจะโอเคไปน้อยหนึ่งครับ
คลิกตัวนี้ปุ๊บ มึงก็เลือกเมาส์มา mouse over เมื่อโดนอะไร ให้มันเดี๋ยว ตรงนี้
ตัวไม่ได้ไม่เป็นไรครับให้มันกินสี่เหลี่ยมๆก็ได้ครับ
เสียง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าก็ประมาณนี้ครับ ตั้งเป็น near and
อันนี้ก็ mouse over เมื่อเมื่อโดนเหมือนคล้ายๆว่าเอาเมาส์ไปโดนอย่างนี้แหละ
แต่ปกติเราตั้ง and ตั้ง
ก็
transition ก็ได้ครับเราหรือว่า
ให้มัน action คือการแสดง and แอนก็
near ก็ได้ครับ ใกล้ transition แปลว่าการปะทะ
and เออก็
หรือว่า touch ก็ได้ครับ touch ก็สัมผัสเมื่ออันนี้
flipper ดิปกติ play เฉย flipper คือการเมื่อไหร่ก็ได้นะเหมือนกับ
ตัวนี้ครับ
กูไม่รู้หรอกแต่ว่ากูกดอันนี้ปุ๊บ
มันมาสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ add trigger อะไร
มันจะถ้าถ้าเอา play เฉยมันจะแค่รอบเดียวนะ
มันน่าจะติดบั๊กหรือติดอะไรสักอย่างครับ
เออก็เอา flipper ปุ๊บอันนี้ก็ตรงนี้ให้เลือกเป็นที่
ดูครับ อ่ะ ตอนนี้ตั้งค่าเป็น static อ่ะผมจะลองตั้งค่าแบบนี้ดูครับ
ที่ เราบันทึกไอแอนิเมชันเมื่อกี้เออ
อ๋อเดี๋ยวไงเดี๋ยวไง
เออใช่ แล้วก็
แค่นั้น
แล้วก็สตาร์ทตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเมื่อกี้กูบันทึกแค่เฟรมที่หนึ่งถึงห้าใช่ไหม
อ่าค้างหน่อยนึงครับ อ่ะ มาครับ
มันก็แค่นี้แล้วตรงนี้
ไม่หายเหมือนเดิมครับ
scene scene ก็คือเมื่อเราคลิกแล้วมันจะไป scene เกมที่มึงทำเออ
ถือว่า
อ๋อตอนนี้เป็นการการลิงก์ใช่
ตัวนี้หายก็โอเคครับ
เออการลิงก์เนี่ยอันนี้คลิกนี่
ไหม
อันนี้คือ left button คือคลิกซ้าย
นี่
เออคลิกซ้ายปุ๊บ
อ๋อ
and ให้มันมานี่
เสียงด้วย
เออเสียงอะไร
อ่าไม่กินโต๊ะไม่เป็นไรครับกินอันนี้ก็พอครับ
เอาไปตัวนี้ด้วย
เอออันนี้อันนี้คือเมื่อเมื่อโดนให้มันให้มันขยายแล้วก็มีเสียงด้วยเสียงที่กู ใช่ไหมเอออย่างเงี้ย
อ่า ยังไงก็ลองไปศึกษาดูอีกทีนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้เวลาหา อีกเยอะครับ ก็แค่นี้ครับ เยอะผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับทำ โปรเจกต์ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ